อ้าวสวัสดีครับ เราก็มาเข้ารายการทุกวันอังคารรายการคุยชิวๆ
คุย
on
On Tuesday ว้าว
คึกคักกันหน่อยต้านโควิดต้านโควิดล้างมือบ่อยๆ
ว้าว ครับผม
อย่าใช้มือหยิบของใช้อุปกรณ์จิ้ม ภาชนะ
อุปกรณ์จิ้มก็ต้องล้างด้วย
ภาชนะภาชนะกินภาชนะที่ไว้กินน่ะแล้วก็ใส่หน้ากากด้วยเวลาออกไปข้างนอกนะครับ
<laughs> ครับผม อ่า
ข่าวแรกก็คือเรื่องสำคัญมากแวนการ์ดนะครับ ภาค V วี ที ดี ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง คือรอยัลกับคางเงเนี่ย ทีแรกพี่บอกว่าออก สิบสาม เพราะว่าทางบริษัทแจ้งมาว่าออกกลางเดือน แล้วมันชอบออกวันพุธ พี่ก็เลยเออ สิบสามนี่แหละ น่าจะ สิบสาม ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ ประกาศออกมาแล้วออกพุธที่ ยี่สิบ นะครับ
ทันท่านยี่สิบ
พุธที่ ยี่สิบ พุธที่ สิบสาม
อ่า
นี่คือใน Shopee และด้าพี่ก็เลื่อนการส่งไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็ใครที่ pre-order พี่หน้าร้านหรือว่าในเพจอะไรเนี่ยก็ตกลงจะส่งวันอาทิตย์อ่าวันวันพุธนะครับ พุธที่ ยี่สิบ
ครับผม
คืออันที่สองก็คือ บัดดี้ไฟยังออกเหมือนเดิมคือพุธที่ ยี่สิบ บัดดี้ไฟออกชุดลายภาค S นะ S เอส บี ที ศูนย์หนึ่งขีดหนึ่งกับขีดสองอันนี้ก็วันพุธเหมือนกันพี่ทำ pre-order ไว้ละ ก็ทั้ง Shopee แต่ Shopee ทั้ง ทั้งแวนการ์ดทั้งบัดดี้พี่ทำ pre-order ไว้ แต่ก็เลื่อนไปวัน ยี่สิบ เลื่อนไปวันที่ ยี่สิบ ทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งอาทิตย์ถัดไปก็พุธที่ ยี่สิบเจ็ด พุธที่ ยี่สิบเจ็ด จะออกแวนการ์ดเป็นจอตัด
อื้อฮือ
เป็นเขาเรียก ซี พี
โอ้ มาแล้ว
ก็เป็นวี ซี พี ศูนย์หนึ่ง มันก็แทน วี บี ที ศูนย์หนึ่ง อ่ะ แต่ว่ามันจะไม่เอา common มา มันก็เอาพวก R ต่างๆ
อ๋อ
มาเลยด้วยมี rate ใหม่ด้วย เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แล้วเดี๋ยวของออกพี่จะรีวิวทุกตัวเลยนะครับ วันที่ของออก ย้ำอีกทีนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบ ออก วี ที ดี ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง คือเราเย่ากับคางเง และออก Buddy Fight ภาค S เป็น เอส บี ที S ขีด บี ที ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ออก สองขีด คือขีดหนึ่งกับขีดสอง เอาละ แล้วก็วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด คือพุธถัดไปก็จะออก วี ซี พี ศูนย์หนึ่ง อะนะ ตอนนี้พี่ก็ยังแจ้งอีกนิดนึงว่าพี่ยังงดแข่งอยู่นะครับ เพราะว่าโควิดมันแรงเหลือเกิน พี่ก็พี่ว่าเราหยุดหยุดกันก่อนดีกว่า แต่ว่าอาจจะมี conference เล่นกันนะไม่ต้องเจอตัวกัน
อา
แล้วก็ทางออนไลน์ ถ้าปลอดภัยก็ซื้อทางออนไลน์แล้วกัน ถ้าให้ปลอดภัยหรือแต่ที่ดีที่สุดซื้อร้านพี่นะครับ ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada เลยขายของ
แฮ่
อ่ะ มีอะไรอีกไหมที่จะฝากเตือนกันมา
ไม่มีแล้ว
แล้วก็อ้อกฎกติกาภาค
อะ
V พี่ลงไว้แล้วนะ
อา ครับ ใครไม่ดู
ไปดูเมื่อคลิปที่แล้วและสองคลิปที่แล้วอ่ะ
ใช
พี่ส่อนกติกาใหม่ๆออกมาละ ที่มันจะต้องใช้ ไปดูในช่องพี่นะครับ แล้วก็กด subscribe พี่ด้วย แล้วกดติดตามกระดิ่ง มันจะได้เตือน ถ้ากดกระดิ่งมันจะแจ้งเตือนนะครับ แต่บางคนบอกกระดิ่งไม่แจ้งเตือนเราไปลองดู กดใครที่ไม่แจ้งเตือนลองดูว่ากดกระดิ่งหรือยัง
ครับผม
อ่าไปดูนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ